นาราคือโสโรวุโธชีโวสุโกเล่าสัจชะตนุพันธุเคราเอาปัตตนิและลาภาค่ะสวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะเราก็มาราศีธนูกันนะคะในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ที่ได้ดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวการเงินได้ตำแหน่งนระอุดมเกณฑ์และตัวตนของเจ้าชะตาก็ได้ตำแหน่งราชาโชคตรีโกณหน้าแก่เจ้าชะตาซึ่งเป็นเจ้าเรือนพันธุด้วยเพราะฉะนั้นเจ้าชะตาจึงมีวาสนาทั้งการเงินการทองทรัพย์สินสังหาริมทรัพย์อสังหาริมทรัพย์แก้วแหวนเงินทองบ้านรถ งดงามยิ่งนักโดยตัวตนของเจ้าชะตาที่ได้ตำแหน่งราชาโชคสถิตอยู่ในเรือนของดาวพระอังคารที่ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีสถิตอยู่ที่ราศีพิจิกตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤศจิกายนจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมเกือบสิ้นปีเลยที่กุมกับดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ กุมกับดาวพระอังคารในเรือนวินาศความเสียหายเนี่ยหมดไปเลยแต่เจ้าชะตากลับมีวาสนาในเรื่องบุตรหลานบริวาร การเรียนการศึกษาสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บก็จะเจอยาดีหมอดีรักษาหายถ้าเกิดป่วยเกิดไข้ขึ้นมาเนี่ย และมีโอกาสในเรื่องของการทำมาหาได้หรือมีธุรกิจใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆที่ทำให้เจ้าชะตาประสบความสำเร็จ พระดาวการงานของเจ้าชะตาคือดาวพระพุธที่มากุมลัคนาตั้งแต่วันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในเดือนพฤศจิกายนเจ้าชะตาจะรู้สึกสับสนวุ่นวายทั้งในเรื่องของการงานและเรื่องของความรัก แต่เดือนธันวาคมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เจ้าชะตาจะมีความแข็งแรงแข็งแกร่ง เมื่อดาวพระพุธมาสถิตอยู่ในเรือนของดาวพระพฤหัสบดีคู่นักวิชาการและดาวพระอาทิตย์ก็ยกย้ายมาที่ราศีธนูกุมลัคนาในบ้านของเพื่อนรักในตำแหน่งเทวีโชค ยศศักดิ์อัครฐานดาวอาทิตย์มีเกียรติยศยิ่งใหญ่ ที่ได้จากการติดต่อสื่อสารการเจรจาหรือการงาน ที่มีดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวโชคลาภเนี่ยสถิตอยู่ ในเรือนของดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิด้วยปัตตนิกุมลัคนามีวาสนาในเรื่องของความรักคู่ครองอีกเดือนธันวาคมเนี่ยเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นที่ชัดเจนในเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองมั่นคงมั่งคั่งการเงินทรัพย์สินสังหาริมทรัพย์อสังหาริมทรัพย์แก้วแหวนเงินทองเกินความคาดหมาย ได้ยศถาบรรดาศักดิ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสเป็นผู้นำ มีชื่อเสียงเกียรติยศ แม้ว่าวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยเจ้าชะตาจะไปสถิตที่ราศีพฤษภ แต่ก็ไปสถิตกับคู่เพื่อนรักคือพระมฤตยู จะนำพาเจ้าชะตามีการเปลี่ยนแปลงของชีวิตที่ยิ่งใหญ่และประสบความสำเร็จ และมีวาสนาในสัตว์สองเท้าสี่เท้า พระพฤหัสบดีเป็นห้าเพราะปีชาได้ลาภาโดยสบาย ความสุขที่แท้จริงได้เริ่มขึ้นและส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ค่ะก็ขอให้ชาวราศีธนูลัคนาราศีธนูและทุกๆท่าน โชคดีมีความสุขกันทุกๆท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ